เดี๋ยวชื่อค่ะ นางสมปอง คุณป้าเชิญมานั่งรอทางด้านนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวคนที่เจาะเลือดแล้วนะคะใครหมายเลข1ยืนเรียงแถวแล้วพบแพทย์ เดี๋ยวหนูจะขอที่ตรงนี้นะคะหนูจะขอที่ตรงนี้นะคะเพราะว่ายังเป็นหมอนะคะ เดี๋ยวนะคะ ที่ ท่านเรียนป่ะเราคนเนี้ยหาอยู่ คนนอกนะ คุณหมอสมปองท่านที่มาหล่อๆที่อยู่ในโต๊ะนี้นะคะอยู่ทางด้านโน้นนะคะ ท่านต่อไปค่ะคุณหมอโสภี
<laughs>
ยังไงตอนนี้เรามีหมอทั้งวันอยู่แล้วนะคะยังไงก็ต้องตรวจให้ทุกท่านจนครบทุกท่านนะคะ คนต่อไปค่ะนางสายอมรโสพีค่ะ ค่ะคนต่อไปค่ะ นางสุตตาจำปาน้อยค่ะ
คุณ สมัครใจทิพย์ค่ะ
จะเป็นคนต้องตรวจนะคะ ลงทะเบียนด้วยนะคะ ยกมือนิดนึง โต๊ะไหนเอ่ย เดี๋ยวมาลงทะเบียนตรงนี้นะคะ มีตัวนะคะ กับที่ขนม 54 2 ตรวจได้ครบนะคะวันนี้ เลือดนะคะ ก็
<laughs>
เรียก
เบอร์ 55 ค่ะ
ขายดีไหมพี่อันเนี้ย ชอบเลย
ค่ะเบอร์ 1คุณหนูเพลินนะคะ เบอร์ 2 นางคะเกษี
คุณโสภาสุขสวยขอบคุณค่ะนางมาลีทองแสง
เรามีโครงการดีๆวันนี้จะมีกับทุกชุมชนนะคะ เดือนหน้าที่หมู่บ้านไทยวันที่ 9 มีนา นะคะเราก็จะมีลงพื้นที่ตลอดนะคะจากใจท่านนายกอนุชิตอ้างน้อยนะคะคุณสลวย พัชเลิศนะคะก็ นะคะเราแน่นนะคะช่วยในงานอยู่นะคะ
วันนี้สินค้าราคาถูกเราเริ่มเปิดจำหน่ายแล้วนะคะวันนี้น้ำมันพืชขนาด1 ลิตรตราองุ่นนะคะในท้องตลาดขาย 55 56 วันนี้ท่านนายกสั่งลุยค่ะบอกว่าไม่เป็นไร ในความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบึงยี่โถและหมู่บ้านข้างเคียงด้วยนะคะ หมดเลยนะคะวันนี้เราก็นำมาขายทุกครั้งที่เรามีจัดงานน้ำมันพืชเราก็มาพอสมควรนะคะมาก่อนได้ก่อนนะคะหมดแล้วก็คือหมดกันนะคะส่วนหมูวันนี้เรานำมา500 โลเท่านั้นนะคะ500 โลหมดแล้วหมดกันนะคะแล้วเราจะมีจัดไปทุกๆชุมชนอย่างนี้เรื่อยๆนะคะจากใจท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์ใจท่านนายกรังสรรค์15 ปีหาซื้อไม่ได้ถ้าท่านไม่ใส่ใจเรื่องคุณภาพของท่านท่านใดที่สนใจเรื่องนี้เป็นอาชีพท่านก็มาปลูกได้เช่นกันนะคะ
วันนี้จากใจท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์นะคะผลกระแสเศรษฐกิจนะคะวันนี้ ปกติท้องตลาดขายขวดละ56 54 บาทวันนี้ท่านนายกรังสรรค์บอกว่าไม่ขายเราขายของขวด100น้ำมันพืชเรา ท้องตลาดขายขวดละ41 บาทต้องชุมชนทุกคนนะคะวันนี้ท่านบอกว่าปกติท้องตลาด56ขาย160วันนี้ผมกระหน่ำเลยนะคะ120 บาทจากใจนะคะท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์แล้วก็ท่านรองอำเภอใจนะคะซื้อหนึ่งท่านต่อหนึ่งแผงนะคะหนึ่งท่านต่อหนึ่งแผงนะคะท่านมาซื้อได้นะคะน้ำมันพืชเดี๋ยวการแบ่งปันกันนะคะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ขอนะคะสรเจ้าหน้าที่นะคะขอความร่วมมือท่านด้วยค่ะที่เต็นท์สินค้าราคาถูกด้วยนะคะ ช่วยกันนะคะช่วยกันจำหน่ายสินค้าด้วยค่ะนะคะเรามีกันนะคะ ใครตรงนี้ค่ะ นะคะน้องเล็กค่ะ
ปกติท้องตลาด120ไปว่าไปซื้อก่อน ราคาไข่ไก่นะคะ1ท่านต่อ1แผงนะคะ ปันกันนะคะ ไข่ไก่ปกติท้องตลาดเนี่ยเบอร์หนึ่งนะคะจะขาย120เราไปเช็คตลาดมาแล้วนะคะ อย่างน้ำมันพืชเราก็ไปเช็คตลาดตามห้างต่างๆนะคะ60วันนี้ขาย120 บาทนะคะจากใจท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์สวนกระแสเศรษฐกิจ ในปัจจุบันนี้ของเรานะคะ
น้ำตาลนี่ ไม่มีส่วนผสม
ตอนนี้ไข่ไก่นะคะท้องตลาดเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งไข่ไก่ปกติขาย120ตอนนี้ท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์บอกว่าไม่เป็นไรเราขายแผงละ100 บาทค่ะ มาซื้อได้เลยนะคะไข่ไก่แผงละ100 บาทนะคะสำหรับน้ำมันพืชต้องขออภัยด้วยค่ะเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ
น้ำมันพืชเก็บไว้ได้นาน
หนึ่งท่านต่อหนึ่งชุดหมูนะคะ ไข่ไก่ ตอนนี้น้ำมันพืชเหลือแต่องุ่นแล้วนะคะมรกตหมดค่ะ วางหมดแล้วหมดแล้วนะคะเหลือแต่องุ่น น้ำมันเหลือน้ำมันพืชตราองุ่นนะคะน้ำมันพืชตราองุ่น ไข่นะคะไข่ ไข่นะคะหมูก็น่าจะหมดแล้วนะคะหมูเอามาแค่500 โลเท่านั้นนะคะขายพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบึงยี่โถ นะคะตอนนี้เรามีจำหน่ายของสินค้าจำนวนจำกัดนะคะ ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะนะคะสินค้านะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ ไข่เบอร์หนึ่ง
ไข่ไก่เอามาเพิ่มใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นร้อยแผงแล้วค่ะนะคะไข่ไก่สดจากฟาร์มค่ะปกติ เราไปซื้อท้องตลาดไม่ได้นะคะ100 บาทเบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่มาก
นะคะวันนี้หมูเนื้อแดงจากใจท่านรองสุพลบุญคงปกติ160วันนี้เราไม่ขายค่ะเราขาย120 บาทหมูเนื้อแดงนะคะไข่ไก่นะคะแผงละ100 บาทนะคะปกติขาย130วันนี้ไม่ขายนายกบอกสั่งลุยขายแผงละ100 บาทเบอร์หนึ่งน้ำมันพืชปกติตราองุ่นขวดละ55 บาท56 บาทวันนี้ไม่ขายค่ะขวด1 ลิตรแล้วเราขาย2 ขวด 100ค่ะนะคะแล้วก็น้ำมันพืชตรามรกตปกติขวดละ41 บาทวันนี้เราขาย3 ขวด 100นะคะให้จากชาวพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบึงยี่โถจากใจท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์และทีมงานนะคะวันนี้ทีมงานรังสรรค์พัฒนามานะคะจากใจท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์นะคะสวนกระแสเศรษฐกิจนะคะ
ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบึงยี่โถของเรานะคะวันนี้เราได้จัดโครงการเทศบาลพบประชาชนครั้งที่ 2 ที่หมู่บ้าน
มาฝึกวิชาชีพได้เลยนะคะสามารถทำเสร็จเอากลับบ้านได้นะคะจากใจท่านนายกรังสรรค์นันกาวงศ์แล้วก็ รังสรรค์พัฒนาด้วยนะคะวันนี้มาช่วยกันแพ็คไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่วันนี้เป็นพันๆแผงเลยนะคะเรามาบริการปกติขาย130เราไม่ขายแล้วนะคะเทศบาลเมืองยี่โถจากใจท่านนายกรังสรรค์นันกาวงศ์จะหมุนเวียนไปทุกชุมชนเลยนะคะ
ถ่ายรูปจะถ่ายรูป
ตลอดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดนะคะจนกว่าจะหมดเราจะมีหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ
สบายสบาย
ตอนนี้ท่านใดที่สนใจฝึกวิชาชีพนะคะมาได้เลยค่ะนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่
ฮะ
ก็เริ่มจะทยอยมาพร้อมแล้วนะคะเริ่มจะนะคะตอนนี้ฝึกวิชาชีพก็จะมีสอนทำนาฬิกาเพ้นนาฬิกาติดฝาผนังท่านทำเสร็จสามารถไปใช้งานได้เวลาได้นะคะไปลงทะเบียนใช้งานได้เลยนะคะสำหรับท่านยังไม่มีดอกไม้ให้กับคนที่ท่านรักและคนรักของท่านนะคะท่านมาเรียนทำได้นะคะด้วยฝีมือตัวท่านเองนะคะนำไปให้คนที่เรารักนะคะได้เลย
ที่ไหนอะ ครับครับ พี่ลงให้เขายืนแล้วก็ถ่ายรูป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของทีมงานรังสรรค์พัฒนากำลังขมักเขม้นแพ็คไข่ไก่อยู่นะคะ ตอนนี้กำลังนั่งแพ็คไข่ไก่อยู่นะคะ
ครับมะเร็งต่อต้านมะเร็งต่อต้านมะเร็งข่าวกอ ไม่ต่อต้าน
สำหรับท่านที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณบริษัทซูซูกิจำกัดนะคะวันนี้ได้นำเจ้าหน้าที่มาช่วยในงานนะคะบริษัทซูซูกิจำกัดถ่ายน้ำมันเครื่องให้บริษัทซูซูกิจำกัดวันนี้มาบริการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะสำหรับท่านที่มีรถยี่ห้อซูซูกินะคะสำหรับท่านที่จะต้องการความสวยความงามนะคะ โรงเรียนเสริมสวยแชมป์นะคะก็มาตัดมาเปลี่ยนรูปทรงให้ท่านได้ด้วยความหล่อและความสวยนะคะสำหรับท่านที่
เข้าท่าไหมเข้าท่านะไอเดียลูกพี่เป็นไง
ใช่ใช่
ใช้ได้ไหม
แล้วก็มีสินค้าโอท็อปนะจากคุณแม่บ้านอยู่เจริญนะคะยาหม่องนะคะท่านใดที่จะซื้อยาหม่องปวดเมื่อยตามหน้าพืชนะคะตราองุ่นในท้องตลาดขาย55 หรือ 56 ขนาด 1 ลิตรนะคะสอนทำ
เขาจะมาเองครับเขาจะมาเอง
ดอกไม้ท่านด้าน
ระหว่างต่อปากเลยปากต่อปาก
ใดยังไม่มีดอกไม้จากใจให้กับคนรักท่านมาเรียนฝึกได้เลยนะคะวันนี้ทางเทศบาลเมืองยี่โถก็ขอขอบพระคุณโรงเรียนเสริมสวยแชมป์นะคะที่มาบริการทุกครั้งไม่มีพลาดไม่มีขาดนะคะ
ปกติ 9 ขวดแต่ว่า5 ขวดตรงนั้นเราก็โอเคไม่มีก็เราก็ให้
นะคะจากโรงเรียนเสริมสวยแชมป์นะคะวันนี้มาบริการ แต่งเสริมองค์แต่งให้ท่านดูสวยผิดปกติแเลยนะคะสวยกว่าที่ท่านเดินเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่าทาง
วันนี้เทศบาลพบประชาชนเราจัดงานทุกครั้งท่านก็มาช่วยทุกครั้งนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะวันนี้ท่านใดที่ อยากสวยอยากหล่อนะคะหรือท่านสนใจที่จะเรียนเสริมสวยท่านก็มาติดต่อได้นะคะ สำหรับท่านที่อยากตัดผมนะคะหรืออยากจะเรียนเสริมสวยก็มาติดต่อได้อาจารย์มาเองเลยนะคะมาติดต่อนะคะท่านสทม้วนห่วงรักนะคะสทเขต 2เข้ามาในงานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านนายกรังสรรค์นะคะ สวนกระแสเศรษฐกิจวันนี้ไข่ไก่เบอร์ 1นะคะขาย100 บาทค่ะ เบอร์ 1ใหญ่มาก100 บาทนะคะ ไข่ไก่ตอนนี้เรามาเพิ่มอีกแล้วนะคะไข่ไก่เรามาเพิ่มอีกนะคะ ไข่ไก่กี่แผงก็ได้นะคะ ท่านจะมาเหมากี่แผงก็ได้นะคะไข่ไก่เราไม่จำกัดนะคะ หนึ่งท่าน10 แผงก็ได้นะคะหนึ่งท่าน10 แผงก็ได้เราไม่จำกัดนะคะท่านสามารถมาซื้อได้เลยนะคะสดจากฟาร์มโลละ120 บาทนะคะมาได้เลยนะคะไข่ไก่ตอนนี้ไข่ไก่เราเอามาเพิ่มแล้วนะคะ เบอร์ 1สดจากฟาร์มค่ะนะคะสดจากฟาร์มนะคะ ไข่ไก่สดจากฟาร์มเบอร์ 1นะคะ ไข่ไก่เบอร์ 1นะคะเบอร์ 15ไม่มีแต่มีเบอร์ 1นะคะเบอร์ 1สดจากฟาร์มนะคะแผงละ100 บาทนะคะสำหรับหมูสดนะคะหมูสดจากฟาร์มนะคะหน้าเขียงขาย ไข่ไก่สดจากฟาร์มนะคะ เราไม่จำกัดนะคะท่านซื้อกี่แผงก็ได้ต่อท่านนะคะเราไม่จำกัดแผงละ100 บาทนะคะ จะซื้อนะคะ ไข่ไก่เบอร์ 1นะคะสดจากฟาร์มค่ะมาได้เลยค่ะ นะคะ ถูกกว่าท้องตลาดนะคะไข่ไก่นะคะ
เบ้ามันอ่ะ เบ้ามันอ่ะ
วันนี้นะเทศบาลเมืองบึงยี่โถนะคะก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการแล้วก็ชาวหมู่บ้านอยู่เจริญทุกท่านด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานกิจกรรมในครั้ง
เสื้อวางตัวก็เต็ม
นะคะวันนี้เรามาบริการท่านถึงที่นะคะเพื่อพ่อพี่น้องชาวตำบลบึงยี่โถทอดนะคะซึ่งท่านนายกรังสรรค์อนันตาวงศ์ทอดไข่ด้วยตนเองเลยนะคะท่านใดที่มีความรู้สึกว่าหิวแล้วนะคะมาทานข้าวเหนียวหรือไก่ทอดข้าวเหนียวก็ได้นะคะวันนี้นะคะก็อยากจะให้บุญตรงนี้ให้ชาวบึงยี่โถนะคะถ้าท่านไม่ได้อยู่ในเขตบึงยี่โถก็ไม่สามารถรับได้นะคะก็คนเป็นพิษยาหม่องทาถูทาถูได้นะคะ
เอาเสื้อไว้ไม่เอา ไม่ต้องไปเป็น
สำหรับท่านที่รู้สึกว่าสุขภาพตัวเองไม่ดีนะเอกประสงค์ตอนนี้คุณหมอก็มาบริการถึงที่แล้วนะคะทางนี้ทางเทศบาลเมืองยี่โถก็ขอขอบพระคุณทางหมู่บ้านอยู่เจริญชาวหมู่บ้านอยู่เจริญทุกท่านด้วยนะคะรวมถึงคณะกรรมการทางนี้ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ร่วมแรงร่วมใจที่จะช่วยกันนะคะ ท่านใดที่รู้สึกหิวนะคะหิวตอน สวัสดีค่ะท่านประธานสภาธวัชชัยเลิศเกียรตินะคะวันนี้ท่านจะมาขายไข่นะคะ ปส4บอใบไม้ส4ค่ะ 6065นะคะขยับรถด้วยนะคะ ของกองช่างค่ะกองช่างขยับรถด้วยนะคะ น้องเขาเอารถออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ ซอย6นะคะท่านที่จอดรถอยู่ซอย6นะคะ ที่ทางเทศบาลได้จัดหาสิ่งดีๆอย่างนี้นะคะ ไข่ไก่นะคะไข่ไก่ยังมีอยู่นะคะแผงละ100 บาทค่ะไข่ไก่เพื่อพ่อแม่พี่น้อง ดูใจสุขภาพของท่านทั้งคุณภาพชีวิตของท่านด้วยนะคะว่าจะทำยังไง ให้ทั้งคุณภาพแล้วก็ชีวิตในความเป็นอยู่ทั้งเรื่องสุขภาพของท่านด้วยว่าจะให้ดีอย่างไรเราก็เลยได้จัดทางโครงการเทศบาลพบประชาชนลงไปสำหรับท่านที่มีความรู้สึกว่าปวดเมื่อยในร่างกายหรือไม่สบายทั้งเนื้อทั้งตัวท่านสามารถไปหาคุณหมอได้ที่ลานอเนกประสงค์นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่คณะแพทย์ของเทศบาลท่านบอกว่าเห็นเงียบๆสงสัยขายหมดแล้วพี่น้องค่ะรอไข่ไก่มาเพิ่มอีกนะคะวันนี้เราไข่ไก่มาเพิ่มเป็นทั้งแผงเลยนะคะมาเพิ่ม นะคะแผงละ100 บาทค่ะมาซื้อได้เลยนะคะสำหรับเนื้อหมูเนื้อแดงนะคะสดจากฟาร์มนะคะหน้าเขียงขาย160วันนี้ท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์บอกว่าเราไม่ขายเพื่อพี่น้องประชาชนเราขายโลเราขายสินค้าราคาถูกจริงๆค่ะถูกกว่าท้องตลาดไข่ไก่เบอร์หนึ่ง อ้าว หมูนะคะตอนนี้หมูใกล้จะหมดแล้วนะคะหมูตอนแรกว่าเยอะแล้วนะคะ เอามาเพิ่มอีกนะคะวันนี้เรามาขายหมูเยอะมากซื้อที่ตลาด160นะคะแต่ที่นี่ท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์บอกไม่เป็นไรที่นี่เราขาย120 บาทค่ะนะคะ ละ100 บาท ไข่ไก่ น้ำมันหมดแล้ว ไข่ไก่ตอนนี้ยังมี ตอนนี้ไข่ไก่ยังมีจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านอยู่เจริญและชาวตำบลบึงยี่โถอยู่นะคะ ตอนนี้ไข่ไก่มีมากเลยนะคะยังไม่หมดนะคะเรามาเพิ่มอีกนะคะเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบึงยี่โถนะคะ ไข่ไก่เบอร์1นะคะตอนนี้มีจำหน่ายไม่อั้นนะคะ ไข่ไก่ตอนนี้มีไม่อั้นก็ชาวตำบลบึงยี่โถของเรานะคะ มาค่ะ เร็วๆนะคะสินค้าราคาประหยัดจากใจท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์นะคะวันนี้ท่านสวนกระแสเศรษฐกิจเพื่อช่วยชาวตำบลบึงยี่โถของเรานะคะวันนี้เรามีสินค้ามากมายแต่ตอนนี้เราเหลือไข่ไก่อย่างเดียวเพราะน้ำมันนี้เจ้าหน้าที่เรา รอท่านอยู่นะคะ มาเลยค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ นะคะไข่ไก่สดจากฟาร์มเราไม่จำกัดนะคะซื้อกี่แผงก็ได้นะคะ ราคาไข่ไก่